สวัสดีค่ะ มาพบกับยาย่าที่ซันออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้มา ขายสดกันเลยทีเดียวค่ะ กับคุณน้องแนนนะทำไม คุณน้องแนนถึงดูรถที่ซันออโต้แล้วจบซื้อสดเลยคะ
สวยแล้วก็ถูกใจค่ะ
การบริการเป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ
เมื่อกี้ใครเป็นคนมาอธิบายเรื่องรถให้
เจ้าของร้านเองเลยค่ะ
โอ้โห เจ้าของร้านเองเลยนะคะ อันนี้รบกวนให้ แฟนคุณพี่พูดเป็นภาษาอังกฤษมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับร้านซันออโต้บ้างคะ
Love so her she want to know how about this shop and how for her and man from this shop for you come and how for take care good or everything okay?
Well, coming to this shop, I'm actually very, very happy. It was really easy to work with. Your name?
Yeah.
ยาย่า
Yaya,
And น้ำตาล
of course.
น้ำ
And of course. And they just made it very easy and they reassured us that we're going to be very happy with their purchase, and I think we are.
Thank you ค่ะ เอาเป็นง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะออกรถมือสองสักคันนะคะ ซื้อสดก็ดีจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ แนะนำมาที่ Sun Auto เลย อย่างนี้ก็ง่ายมากนะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าถ้าพี่มี ญาติพี่น้องพี่จะกลับมาอีกครั้งไหมคะ
กลับค่ะกลับค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขับไปแล้วก็ยิ่งขับยิ่งรวยนะคะ
สาธุพี่
วันนี้นะคะ ยาย่าและน้องแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ